สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่คนที่เดิมครับผมกับเสียบกายนะครับ ชื่อเดิมนะครับผมโดนล้อบ่อยนะฮะ3 ปีที่แล้วฮะโดนก็โดนล้อโดย ไม่พูดดีกว่านะ ไปดูในไลฟ์ไมค์ครับของ MM Gamer Lock ก็น่าจะรู้กันดีครับว่าผมเล่นอยู่ในนั้นนะโอเคครับวันนี้อยู่กับการ Anime Reaction เรื่อง Amaama to Inazuma เมกุรุนอุ่นไอรักในตอนที่ 5 ครับผม ก็ขออภัยที่ช้านะครับเพราะเนื่องจากปัญหาเลยก็คือมัน กิจกรรมที่โรงเรียนมันเยอะแล้วก็การมันก็จะเยอะนะผมเพราะฉะนั้น ไม่ต้องรอไปดูของคนอื่นได้เลยผมก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วครับผมโอเคนะ นะใช่ปะมาเพื่อเสียเวลาดูกันเลยครับผม โอเคครับ ไปเลย อ่ะ มาครับผม เงียบมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว007เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสกายฟอร์เดี๋ยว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 ญี่ปุ่นนี่ทำหนังเกี่ยวกับสายลับเหมือนกันนี่นะ ไอ้นี่มันโปรโมทสกายฟอร์วะเนี่ย007เนี่ย เฮ้ยโอ้โหเรื่องนี้โปรโมทด้วยเว้ย โปรโมทหนังนะฮะสกายฟอร์ครับผม แต่หนังไม่มีแล้วนะโทษทีนะ อ้าวพูดถึงป๊อปคอร์นใช่ไหม <laughs> นี่เธอ ไปกินของหวานไม่ดีกว่าเหรอ ก็ในโรงหนังมีแต่ของล่อตาล่อใจอย่างนั้นได้นี่ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหิว <laughs> หิวเดี๋ยวเดี๋ยว วาฟเฟิลครับผม ถนนตรงข้ามอะมึงไปทำไมเนี่ย ถนนตรงข้ามอะโอ้โห ไปนะ แล้วเจอกัน ชาเขียวปากครีมก็อร่อยดีนะ โอ้นักเรียนแล้วนะวัด อ้าว ซูบุกิเฮ้ยอยู่กับใครวะอ๋อตัวละครเพิ่มอีกตัวหนึ่งฮะแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ในลักษณะเด่นอะไรครับผม ใครนั่นแหละ ซูบุกินะผม ใครนะ ผมเชื่อเปล่าว่ายอดขาย ผมเข้าสันนิษฐานยอดขายของอามามาทูนาซึมะนะน่าจะน้อยกว่า 3,000 ชัวร์นะผมเพราะว่าความนิยมในญี่ปุ่นมันน่าจะไม่ค่อยเยอะหรอกกับอนิเมะแนวเนี้ย เนาะ แนวนี้นะหรือว่าจะยอดขายเหมือนแฟงวิทก็ได้นะไอแม่มดเนี่ยแม่มดเลื่อยเปื่อย <laughs> ใครคิดชื่อก็ไม่รู้ เหมือนนั่นก็ได้นะเพราะว่าเรื่องนั้นอะยอดขาย3,200ใช่ไหมนั่นแหละยอดขายมากกว่า 3,000 ก็โอเคนะถ้าเอามาถึง 3,000 ผมก็โอ้โหรู้สึกชื่นใจแล้ว เพราะเรื่องนี้มันหนุกนะ คะแนนในไมอเมคะแนนในไมอนิเมะถึงมาดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอนิเมะนอกกระแสแล้วอาจจะเหมือนจ็อกเกอร์เกมในซีซั่นที่แล้วได้จ็อกเกอร์เกมโหกระแสโคตรเงียบในไทยเลยเว้ยแต่ยอดขายแม่ง 7,400 โคตรโหดเลย ยอดขายโคตรโอเคอ่ะ อุ๊บ ยอดขายโอเคมากวันหยุดงานและโดนัทแบบพิเศษครับผม มา ให้เป็นเหมือนไอ้นั่นนะเว้ยเป็นเหมือนเรื่องอะไรวะที่มัน อ้าวนี่ต่อไปจะไปที่ไหนล่ะ เอาเธอหน้าตามมาก็พอ สิ่งรองเท้าซูบุกิ <laughs> แหมรองเท้าเด็กจริงๆฮะ แบตหมด <laughs> เซเว่นมาร์เก็ตฮะ แหมมันรอเซเว่นอีเลฟเว่นเปล่าวะ เพราะญี่ปุ่นก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะแต่มันใหญ่มากอะ อุ้ย กินเปล่า คุณรู้ว่ากินเปล่า ดูราคาก่อนไม่กินดีกว่าอะไรเงี้ยไม่กินนะไม่กิน อุ้ย เฮ้ย วัด <laughs> แหมเอ้ยอยากจีบไปดิแม่วิชาพวกนั้นอยากจีบคุณนั่นแหละนะนะนะใช่นะใช่นะนี่นะโอ้โห ไอเอาไอป๊อปเหรอไอป๊อปมาโคลาเองครับผม เอามา เอามา ยัดตาอุ้ย <laughs> งอนงอน จุกแกซูบุกิจังตลอดเลยอะ แต่มันเย็นดีใช่ไหมล่ะ ขอบคุณนะอะไรกันตา กวน <laughs> มันน่ารักจริงๆว่าซูบุกิ อันนี้ด้วยนะแบบฝรั่งทอดครับผม โซไนอิเปดิ กรุบกรอบจริงๆ เธอได้กินทุกครั้งเลยตอนให้เนี่ย ทำไมถึงไม่เอาโดนัทล่ะ โดนัทอะนะ มันออกกินยากไม่เหมือนขนมนี่นะ กินยากตรงไหนวะโดนัทเนี่ยนะ ไม่กินในนี่อ่ะโดนัทของฟางเฮาอ่ะฟางเฮากินแล้วมันโอเคมากเลยนะไอ้โดนัทไอ้ choco banana มันอ่ะเอ้ยมันโอเคนะเว้ยอันนั้นอ่ะ โคตรอร่อยเลยจะเอานี่ไหม เฮ้ยเฮ้ย บันไลแล้ว เฮ้ยเอาจริงละปุ๊บ วัด โคโตริจังวัดอ้าวไอ้นี่บอกมึงใคร จับแม่งทุย เอ้ย เขาที่ให้รอ อ้าวทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะครับ <laughs> แล้วพาตัว What แล้วพาตัวเหรอ อะไรของมึงอ่ะ มันช็อกโกแลต อ้าว ช็อกโกแลต <laughs> เข้าใจผิด <laughs> เข้าใจผิดว่ะ คือว่า อ้าว <laughs> ไอคนรู้จักว่ะ ชื่อยากิครับ เป็นเพื่อนต่างหากนะ อ๋อคนรู้จักนี่เอง อู้ อาจารย์มีเพื่อนเหรอ อะไรเหรอ แง่อยากให้อยู่คนเดียวสองสองก็ดีรู้ <laughs> โทษทีนะที่ทำให้นายถูกเข้าใจผิดอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยฉันก็แค่อยากจะช่วยนะ ธุรกิจตัวใหญ่ขึ้นนะ แต่นี่ก็ใช้แต่คำศัพท์วัยรุ่นนะ โอโก้แบบเนี้ยเอ้ยไอโก้แบบเนี้ย เป็นสาวแล้วใช่ไหมเปล่าหรอกก็แค่อยากให้ใช้เพื่อสนุกเท่านั้นแหละ <laughs> ยังโตใหญ่ได้อีกนะ ดูเหมือนแม่มากเลยแหละเอ้ยจริงเหรอว้าว อย่าลืมมาเจอเพื่อนบ้างอ่ะ พอสักทีเถอะ โอ้โห มันเป็นหลุมได้ไงวะทรายอ่ะดูจังเมื่อกี้หนูบอกว่ามันโดนัทมันกินยากอ่ะ ชอบโดนัทไหมล่ะ หนูไม่ค่อยอยากกิน นั่นคือผู้หญิงจากเมกุมินอ่ะ ก็เดินมาบ่อยๆไม่เคยเห็นเธอเลยนะเธอเรียนอยู่นะ ห้องที่นายสอนใช่ไหมล่ะโอ้โหรู้ทุกอย่างจริงๆเพื่อน เธอสอนทำอาหารให้ฉันน่ะ ฮะโอ้ยนี่นายทำอาหารแล้วเนี่ย พาไปที่บ้านเลยแหละและที่ทำได้ก็มีแต่แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็กาแตงพริกหยวกอ่ะเฮ้ ซูบุกิชอบเธอมากเลยนะช่วยได้มากเลย เอกิขอบคุณมากนะ อย่าพูดไปนะสิวะ ห้องน้ำเหรอ ไม่ค่ะ อาจารย์ เราลองมาทำตรงนั้นดีไหมคะอ้าววัด ฮะ โดนัทอ่ะ <coughs> ซูบุกิ ยังไงเหรอครับ ซูบุกิอยากกินโดนัทไงล่ะ กินโดนัทได้ใช่ไหมล่ะ หน้าแดงมาเลยมันคือซูบุกิแล้ว รบกวนด้วยนะครับ จ้าจ้า จ้าจ้าจ้านะ เสียงซูบุกิแม่งเสียงเด็กโคตรน่ารักเลยนะครับเสียงคนพากย์นะ ใช้สองมือยกโอ้โหโคตรโหดเลย ยังจะมีเสียงรองเท้าอีก <coughs> แล้วเขาทำของทอดหรือผัดไปหรือเปล่าล่ะไม่อ่ะจริงๆยังไม่เป็นหรอก ก็ใส่ระวังน้ำมาด้วยล่ะ น้ำมันนะครับผมขอบคุณมาก บายบายนะยากิจังขอยากิจังอ่ะ ไม่เอาหรอกรูปแบบแบบนั้นอ่ะ <laughs> อ้าววันนี้มีคาราเกะนะครับ คาราเกะว่ะ ทำไมดูแลวชวนหิวตลอดเลยวะ แล้วเรียกเลยครับโอ้ย ไปไหนให้กูไปเอาตังค์ในกระเป๋ามา เดี๋ยวจบอันนี้ไปลงอะไรเสร็จกูไปกินแล้วกูไปกินแล้วนะไม่ไหวแล้ว บูเลครับผมบูเลมาวันที่เท่าไหร่ รอดูอยู่ วันนี้เดือน 7นะผม บูเลแผ่นหนึ่งมาที่อะไหร พีบูเลก็บอกแผ่นหนึ่งอะมาเดือน9นะผมคือเดือนหน้ามันขายอยู่ตั้งแต่เดือนต้นๆอ่ะ ไม่เดือน9ก็เดือน10อะแผ่นแรกกับเดือน2แผ่นแรกอะนะ ไม่เดือน9ก็เดือน10อะ ยีนแห้งกรรมอย่าให้เป็นเหมือนคุงมามิโกะนะมึงสวิตอะอย่า มึงอย่านะเว้ย กลุ่มบีมีไข่และนม30 กรัมโอเคครับ แบ่งเป็นขั้นสินะครับ มีคุณแม่เป็นนักวิจารณ์อาหารแล้วทำอาหารก็ดีนะลูกกลุ่ม A มาผสมกัน ส่วน B ก็ละลาย โอเคครับ นำ A และ B มาผสมกันนะผม และนำมารวมกันเสร็จแล้วก็จะได้แป้งพื้นผิวกรอบนะผม ซูบุกิแล้วแล้วจากนั้นก็เดี๋ยวซูบุกิ <laughs> นั่งสมาธิเหรอครับ ว้าว แบบนี้เหรอครับ กำลังดูดีเลยค่ะ อันนี้โอ้โหนั่งสมาธินะโมพุทโธ <laughs> ผมนะโมนะโมนะโมไปนาทีเหรอครับ ต้องทำให้ได้เลย ลองกลับอีกรอบค่ะอ่ะตาหนูล่ะเรียกพลังมาแล้ววัด อะไรถ้างั้นเรากดได้นะ มีเรื่องทุย เอาไม่นวดเก่งจังวะซูบุกิ เหนียวจัง มาช่วยกันเถอะ เฮ้ยซูบุกิมีความสามารถด้านทำอาหารเปล่าวะไม่นวดโคตรเก่งเลย เปลี่ยนตัว อ๋อเท่านี้จะได้แป้งเหนียวตอนทอดแล้วค่ะ จากนั้นก็ลงไปใส่ในกะละมังแล้วใช้น้ำมันผักนะผมแล้วก็แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะชั่วโมงนะผม รอเวลาสินะครับ จริงสิ อ๋อครู อาจารย์ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกมาที่นี่บ่อยเดี๋ยวช่วยเองแหละ ใช่แล้วซูบุกิมีบางอย่างอยากให้โคโจริชังนะผมอุ้ย เออ วัด จับตุ๊กตาสัตว์ให้ได้แต่ไม่ได้ คือว่าปล่อยให้คุณยากิกับซูบุกิอยู่ด้วยกันจะไม่เป็นไรเหรอคะ ใช่ครับ บางครั้งก็มีความคิดที่ดีเธอจะบอกเขาตลอดแหละ ผมก็ปกติแหละ อ๋อแต่ไม่รู้จะเข้าไปคุยกับเขายังไงนะ ยากินิสัยดีครับ ก็จริงเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรหรอกแต่ ยากิภายนอกเขาออกร้ายหน่อยนะครับ ร้ายจริงแหละแต่เขาก็ไม่เขาเป็นปกติสินะครับ ปกติแล้วถ้ามันหวานแต่ก็หวานจะเท่ากันดีค่ะ วัด โอ้ยอุ้ยขอบคุณมากครับ ได้ที่แล้วล่ะอุ้ยมาแล้วครับมาทำโดนัทกันแล้วครับผม หลังจากนั้นก็กดแป้งแล้วตัดบางส่วนออกมาเป็น ปั้นเป็นลูกบอลนะผมส่วนที่เหลือก็ กดทับไปอีกครั้ง หลังจากนั้นก็เอาตรงนิ้วจ่อตรงกลางของแป้งค่ะ ซูบุกิจะทำด้วยไหม ทำจี แหมเย้เลย ซูบุกิจะทำเป็นลูกเล็กลูกเล็กๆครับผม ทำเล็กไปก็ไม่ใช่โดนัทนะสิ ลองทำเฉยๆดีจัง จริงเหรอ <laughs> อนิเมะทำอาหารเนี่ยที่ฝากไว้อีกชั่วโมงนึงฮะ คล้ายๆโซบาเราจะโซมาทำแล้วเสื้อผ้าขาดนะเว้ย เพดานเหรออาจารย์ครับจะให้ทำความสะอาดเพดานเหรอครับ ยังมีพอเวลาเหลือเลยค่ะโอ้ยซูบุกิเดี๋ยวซูบุกิ ทำอะไรเหรอ อ๋อเล่นเกม ว่าจะใส่เงินก่อนอันดับแรกนะ อ่ะงั้นเหรอ เลือกพื้นหลังอะ แบบนี้ใช่ไหม พอเล่นไม่เป็นนะ กลับมาแล้วค่ะ งี้ต้อนรับกลับค่ะ แล้วสิน่ารักมากเลย น่ารักไงวะ ซูบุกิเล่นใหญ่แล้วล่ะ แล้วหนูก็ไปเล่นเกมตุ้มที่มันบูมบูมสนุกมากเลยฮะ นั่นสินะสนุกจริงๆเลย นะ ดีจังนะ เอาละครับผม มาครับผมได้เวลาการทำโดนัท เอาล่ะ พ่อจ๋าพยายามเข้านะ พยายามเข้านะคะกลายเป็นแม่คนใหม่วะเนี่ยระแวงนะเนี่ย เอาแล้วนะ ละลีฟเลยครับ ใกล้จะเวลาเอาขึ้นแล้วค่ะ ครับ เอาขึ้นเอาพับเน่งครับผมโอ้ ไม่แล้วล่ะ ไม่ซะแล้ว เอาภาษาเข้าเย็น ช็อกโกแลตเหรอ <laughs> ดูร้านไหมช็อกโกแลตครับผม ยังไงวะ อ้าว ทีนี้บอกว่าต้องอยู่ประมาณ170 ถึง 180 เซลเซียสค่ะ ว่าแล้วเจียวคงร้อนเกินไปนะ อันนี้อร่อยไหม ทำเต็มที่เลยแท้ๆนะ แต่พ่อจะทำมาพลาดซะได้นะ ขอโทษจริงๆนะ ว่าแล้วเจนตรงนั้นทำยากอ่ะ มันมีทั้งหมดแค่นี้ด้วยดิ ยังเหรอคะ ยังมีอีก6ชิ้นค่ะ นั่นสินะครับ แต่นั้นที่ซูบุกิปั้นเอง เอาวะยังไม่จบนะครับผม เอาภาษากำมาเนี่ย แม่งน่ารักจริงๆว่ะซูบุกิเฮ้ย กดซับให้ด้วยนะ ช่องคนไทยที่ทำ live action นะฮะ มีอยู่ช่องเดียวป่ะ มีอยู่2ช่อง สามนะผม มีช่องหนึ่งช่องปู่โบ๊ทแล้วก็ช่องผม แล้วก็ ช่องอีกช่องหนึ่งจำไม่ได้ที่ตอนนั้นเขาทำคาเนวารีแล้วเขาเลิกทำไปประมาณหลายเดือนแล้วอ่ะ คาเนวารีตอนแรกแล้วเขาก็หยุดยาวไปเลยสงสัยไม่มีเวลาทำมั้งครับ ผมบอกว่าทำในเฟซครับผมไอ้ live action ดูแหละ แล้วก็มารีวิวใน YouTube ครับผมสำเร็จแล้ว ส่วนผมนะ มีหน้าที่ live action <laughs> รีวิวอาจจะรีวิวยากหน่อยผมรีวิวไม่เป็นนะผม เป็นเดือนนั้นที่จริงด้วยแหละ ที่เหลือก็แค่ใส่เกล็ดน้ำตาลแล้วก็เพิ่มน้ำตาลผึ้งลงไปนะคะ เกล็ดน้ำตาลผึ้งเหรอ หอมช็อกโกแลตอะช็อกโกแลต โอ้โห <laughs> ซูบุกิน้ำลายไหล ทานแล้วนะครับทานแล้วนะครับอิเกเลกิมัส มาครับผมตามภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> ถ้ามีสลัดเพิ่มก็เป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ What? <laughs> เป็นไรซูบุกิ อร่อยไหมซูบุกิ หนูไม่ว่างตอบกินโดนัทช็อกโกแลตอยู่นะ มารยาทไม่ดีเลยนะ <laughs> ซูบุกิเลยคิดว่าโดนัทมันไงอ่ะ มันทำยากกว่าเนื้อและขนมอีกอ่ะ ยากงั้นเหรอ แต่ว่านะ หนูอยากให้พ่อมีความสุขในวันนี้อ่ะ อ๋อ โอ้ อยากให้พ่อมีความสุขนะผม แหม ทำไมรู้สึกว่าอยากคิดถึงพ่อตัวเองจังวะ <laughs> วันนี้สนุกมากใช่ไหมสมุกิจัง หนูอยากกินอีกอยากกินเพิ่ม ดีใจมาก จะกินเพิ่มอีกโอ้โห ดูเรื่องนี้มันผูกพันมากเลยนะ แนะนำมาอันนี้ โอเล่นก็ได้นะ โอเคครับผมขอแค่นี้แหละเพลงปิดเดี๋ยวผมไปฟังเอานะครับไปฟังกันเองเพลงปิดผมก็รู้สึกว่าโอเคนะ มาส่วนนี้ก็ตัวเรากับผมใหม่พันหน้ากับเมโกลุนนะผม ไออุ่นรักนะหรือ Amaama to Inazuma นะหรือซูบกิน่ารักของเราเด็กอะโลลิคอนที่โคตรน่ารักเลยอะ <laughs> เป็นคนเดียวที่ผมชอบนะเพราะหนึ่งแม่ง <laughs> ผมโอเคเพราะว่าใหม่ตอนที่6อะอาจจะมาอาทิตย์หน้าแต่ไม่ใช่วัน น่าจะรีบทำนะไอ้เรื่องเนี้ยนะครับผมโอเคบ๊ายบายทุกคน ไป